True Pay Next ถ้าเราจะผ่อนชำระ ต้องทำมันอย่างไร เพราะว่าทุกครั้งก็จ่ายเต็มจำนวนตลอด มาดูวิธีการผ่อนชำระของ True Pay Next กัน ขั้นแรกเลยเข้าที่ TrueMoney Wallet ก่อน เข้ามาแล้วก็สแกนนิ้วเข้าให้เรียบร้อยนะครับ ใส่รหัสอะไรให้เรียบร้อย หน้าจออาจจะดำไปก่อนตอนใส่รหัส <coughs> พอเข้ามาในนี้นะครับ ก็ ไม่ต้องทำอะไรยากเย็นครับ ไม่ต้องไปหาไอคอนอะไร เพราะมันเยอะแยะไปหมด ให้เราเข้าช่องค้นหา เสร็จแล้วก็ให้พิมพ์คำว่าใช้ก่อนผ่อนทีหลัง ใช้ก่อนจ่ายทีหลัง มันก็จะเข้าสู่ True Pay Next นั่นเอง หลังจากที่เข้ามาเสร็จ มันก็จะแสดงรายละเอียดเนาะ True Pay Next ใครไม่มีก็ไปสมัครกันเอานะครับ บางคนก็ได้ บางคนก็ไม่ได้ บางคนก็ได้ยอดเยอะ บางคนก็ได้ยอดน้อย ผมได้มาแค่พันสองเอาไว้ซื้อของเล่นๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้เสียดอกให้เขาหรอก เพราะว่าถึงเวลาผมก็จ่ายเข้าไปเต็มจำนวน นะครับ แต่ตอนเนี้ย เดือนวันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ย ผมจะต้องจ่ายละ ห้าร้อยสามสิบสอง บาท สามสิบห้า สตางค์ นะครับ แต่ทีนี้มาดูรายละเอียดตรงนี้หน่อย กรณีที่ลูกค้าไม่ได้เลือกระยะเวลาการผ่อนชำระหนี้ภายในวันครบกำหนดชำระวันที่หนึ่งของเดือนถัดไป ระบบจะกำหนดระยะเวลา เอาอ่านรายละเอียดหน่อย ระบบ จะกำหนดระยะเวลาที่ต้องผ่อนชำระเป็น ห้า เดือนด้วยอัตราดอกเบี้ยลดต้นลดดอก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโดยอัตโนมัติ หมายความว่าเนี่ยพอถึงวันจ่ายแล้วเราไม่ได้จ่ายเข้าไปนะครับ มันจะคิดเป็นผ่อนชำระให้เราเลย ห้า เดือน อัตโนมัตินะครับ ทีนี้เราก็มาดูกัน เราจะกำหนดก่อนเนาะ เราไม่ได้ถึงวันแล้วไปให้เขากำหนดเป็น ห้า เดือน เราจะมาดูวิธีการทำกันว่า ถ้าเราจะผ่อนชำระมันเนี่ยวันที่หนึ่งธันวาคมผมไม่มีตังค์ละ ห้าร้อยสามสิบสอง บาทสงสัยจะไม่มีปัญญาจ่ายเนี่ย เราจะมาผ่อนชำระ กันว่าเขาทำกันอย่างไร ขั้นแรกเลยก็ให้เราเข้าที่ตรงนี้ครับชำระสินเชื่อ ห้าร้อยกว่าบาทก็ยังจะผ่อนอีกเนี่ย อ่าโอเคสำหรับการชำระเต็มจำนวนก็ชำระไปเลยก็ได้เต็มจำนวน อันนี้ผมไม่ได้แสดงให้ดูเนาะก็สามารถชำระได้เลยนะครับของ True Pay Next แต่ทีนี้เราจะมาเลือกการผ่อนชำระกัน ถ้าใครใครจะชำระเต็มจำนวนก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปชำระกันก็เรื่องปกติครับชำระโดยการ จ่ายจาก TrueMoney Wallet ก็ได้เนาะง่ายดีนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะมาเลือกวิธีการผ่อนชำระกันนะครับ อพอเราเลือกวิธีการผ่อนชำระเสร็จปุ๊บเราก็มากดตรงนี้ครับตรวจสอบข้อมูล เขาก็จะบอกว่านี่เห็นไหมครับว่าถ้าผ่อนชำระห้าเดือนเป็นเงินเท่าไหร่สี่เดือนเป็นเงินเท่าไหร่สามเดือนเป็นเงินเท่าไหร่สองเดือนเป็นเงินเท่าไหร่ไม่ต้องไปคำนวณดอกเบี้ยอะไรให้ปวดหัวนะครับเอาง่ายๆเลยว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากจะผ่อนชำระสองเดือนเนี่ย เราก็เอาเงินเนี่ยครับคูณด้วยสอง ได้เท่าไหร่ก็ไปลบออกด้วยเงินที่เราติดเขานั่นก็คือดอกเบี้ยครับง่ายๆไม่ต้องไปคำนวณว่ามันคิดอะไรยังไงดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับวิธีการก็ง่ายๆอย่างนี้เลยสมมติว่าผมผ่อนชำระสักสองเดือนแล้วกัน อ่าทำให้ดูเนาะจริงๆก็ไม่อยากผ่อนเลย ก็เลื่อนลงมาตรงนี้แล้วก็กดดำเนินการจะผ่อนชำระสองเดือนนะครับเมื่อถึงวันที่หนึ่งธันวาผมจะผ่อนชำระสองเดือน เราก็มาดำเนินการต่อเลย ดำเนินการ ต่อ นี่ครับยืนยันระยะเวลาการผ่อนชำระคุณต้องการผ่อนชำระสินเชื่อสำหรับงวดปัจจุบันจำนวนห้าร้อยสามสิบสองบาทเป็นระยะเวลาสองเดือนเมื่อกดยืนยันแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้โอ้อยู่ดีๆก็ไปเสียเงินให้เขาอีกสิบเจ็ด สิบแปดบาท โอเค ผมกดยืนยัน ยืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วมาดูหน้าตามันเนาะผมก็เพิ่งทำคำแรกก็ไม่รู้ว่า มันจะเป็นแบบไหนนะครับ หลังจากที่เรา ขออภัยไม่สามารถทำรายการได้เรากำลังสร้างรายการผ่อนชำระสินเชื่อของคุณ <laughs> ไม่ได้เอ้าแล้วอะไรล่ะเนี่ย ยังไงอะครับ กลายเป็นเมื่อวันวันนี้เนาะกลายเป็น ผมต้องจ่ายแค่สองร้อยเจ็ดสิบสี่บาทก็คือสองงวดแล้ว อ่ะแล้วดูยังไงล่ะครับงวดต่อไปเท่านี้ เท่านี้มั้งสำเร็จแล้วเนาะแล้วมาขึ้นขออภัยทำไมครับในเมื่อหนึ่งธันวาก็สองร้อยเจ็ดสิบสี่บาทอยู่แล้ว ก็งงเหมือนกันนะครับว่าหนึ่งธันวาก็ สองร้อยเจ็ดสิบสี่อยู่แล้วดูรายละเอียดตรงไหนได้ไหม ไม่ได้ ไม่มีรายละเอียดอะไรหลังจากที่เรา ขอผ่อนชำระไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาเข้าที่ บริการอื่นๆเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยครับ ข้อมูลแสดงภาระหนี้และยอดปิดบัญชีใครจะไปรู้อะครับ อ้าว นี่มันก็จะบอกเรางี้ไหมครับว่าเงินต้นทั้งหมดห้าร้อยสามสิบสอง แล้วก็ชำระ ยอดที่ต้องชำระเงินต้นนี่เท่านี้ครับดอกเบี้ยเขาห้าบาทตรงนี้งวดแรกเนาะงวดแรกดอกเบี้ยห้าบาท แต่จริงๆแล้วรวมกันเบ็ดเสร็จแล้วตกเป็นสิบกว่าบาทเลยนะครับก็ขอจบการรีวิววิธีการผ่อนชำระ To Pay Next แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ